วันนี้มาทำบุญเหรอลูก
ทำบุญ
เหรอ
ช้าๆค่ะ เก่งนะเนี่ยวันนี้มาวัด
มาทำบุญเหรอ
มาวัดแจ้งในนะคะ
โอ้มาวันนี้มาทำบุญที่วัดแจ้งในจ้าก็เตรียมงาน6:30จ้ะวันนี้มาก่อน
แจ้งในค่ะ
มากับลุงที
โอ้ตามมา ตามมานี่
เตรียมงานจ้าเตรียมงาน 6:30
มานี่ให้ตาแตะดูแตะสายสิญจน์
คุณหนูมาทำบุญ
แตะสายสิญจน์เอาแตะสายสิญจน์เอาหัวชนหน่อยเอาหัวชน
ที่วัด แจ้งในนครราชสีมานะจ้า
แจ้งในนะ
ทำงานกับลุงที
แจ้ง ไหนแจ้งไหนเออจะแตะไม่ได้อย่าหลุดอย่าหลุด
บริเวณงานครับจัดงาน
<laughs> อย่าหลุด
6:30นะครับ 6:30วันนี้เรามาก่อนเวลารอนิดนึง พาคุณหนูมาทำบุญจ้าพาคุณหนูมาทำบุญ
กำลังเตรียมงานเลยนะมิลินเนาะ มารีบมาวันแรกมาเตรียมงานกันเลยนะเนี่ยนะ
หนูทูจ้าหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะตรงไปค่ะตรงไป
พาคุณหนูมาทำบุญจ้า